คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อ่ะเดี๋ยวแปะแมวก่อนเดี๋ยวค่อยไปมู่หลานนะ คุณสุภักดิ์อย่าเพิ่งง่วงเด้อ เฟสสูงสุดเท่าไหร่วะ75เหรอ เดี๋ยวเจ๊เอาหน้ามาออกก่อนมันเห็นตาไม่ชัด หวานพอไหมคะ ส่งแล้วเจ๊โอเคค่ะ แล้วก็เบ็ด75ไปเลยไหม75เลยแล้วกัน ไม่ต้องกดเทอร์โบหรอกเนาะ20ครั้งพอ พอเดี๋ยวรุ่น ปิ๊งปิ๊งสวยเลิศนะคะ เอา ก็ได้ แต่ละคนเนาะ เทอร์โบด้วยเหรอ เบ็ด25แล้วก็เทอร์โบเนาะ เอาได้ เจ๊จะทำตามที่ทุกคนสั่งมานะคะวันนี้ มาเวตามใจวันนี้เจ๊ใจดีค่ะ เจ๊จะไม่บ่นไม่ด่าใครเลย จริงๆนะ บอกให้เจ๊ลดเบ็ดทำไมเนี่ย ฮะ โอ้โหวันนี้เกมเขาแจกจริงๆครับ ดีครับปากหน้าจูบแท้เจ๊ ฮันแน่ พานุพงศ์ หลงชอบเจ๊แล้วเหรอ ไม่ชอบเจ๊อะไรวะ เจ๊จูนแล้วเหรอ ใช่ไหมวะ คนละคนปะเนี่ย คนละคนปะเนี่ย เบ็ดแพงไม่ค่อยแตกนะคะ อีกนะ จัก20ปะนะ อะไรกันครับเนี่ย <laughs> มันวันอะไรวะเนี่ย คนละคนเนาะ อันนั้นคุณบิวเนาะ อ้าปาก <laughs> อ้าปากค้างโคตรโคตรนานนะเมื่อกี้ โห เลิศมันเลิศจริงๆนะ อุ้ยรู้อย่างนี้ฉันแต่งหน้ามาไลฟ์ทุกวันดีกว่าทุกคน แชทก็ติ๊งติ๊งอยู่นี่แหละอย่าเพิ่งติ๊งนะจ๊ะ ติ๊งได้แต่อย่าเพิ่งโทรนะจ๊ะ ส่งหลักฐานไลน์ไหนนะคะที่ปักหมุดไว้เลยค่ะพูนผลค่ะมาถึงก็แตกใส่เลยนะคะ เบ็ดอื่นไม่แตกได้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  <laughs> สามารถแอดไลน์ถามคุณธีรวัตรได้นะคะ ตั้งแต่ช่วงบินนี่แตกดีเนาะบินอีกจักรอบบ่เพื่อสิได้ไลฟ์เก่าๆใจเย็นเด้อทำซุย โอ้คุณมิสเตอร์โจอี้ อันนี้ก็ติ๊งติ๊งอยู่นะทุกคนนะ 1,500แล้วก็เหลืออีก19ครั้ง ไปก่อนเผื่อเข้าอีก ช่วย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 มากเฮ้ยทุกคนเราได้กำไรมา10,000เลยนะจากที่เจ๊มาเนี่ยโอ้ย ลายน้องมะนาวเป้าครับใช่ค่ะมะนาวว้าวเลยนะคะ ว้าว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 เลยนะคะ ได้ไหมได้คนได้ไหมได้ไหม ไปดีกว่า ตามันร้อนทำไมอะทำซุย ทำไมหรอไม่น่ารักเหรอคะ ด่าผมหน่อยขอเจ็บเจ๊ด่าไม่เป็นนะทุกคนนะ จุกกำไรเน้นๆปังๆนะคะปังมากกำไร10,000นะคะ มา ไอ้ไลน์เจ๊อยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเซ็กก่อนเซ็กก่อนมีใครส่งมาบ้างละ จุกจุกกำไรเน้นดีครับน้องไม้นะคะ ดีครับทำซุย สวัสดีทุกๆคนด้วยนะ เสียงอ้อนเสียงหวานบัสสัว หาเงินไปจัดแขว เจ๊เคยถามแม่เจ๊แล้วว่า จัดฟันได้ไหม ดัดฟันได้บอแม่บอกไปดัดสันดานมึงก่อนนะคะ ใช่ลายมะนาวไหมใช่ค่ะใช่ใช่เลยมา อ๋อคุณไมค์ไม่เห็นเลยใช่ไหมคุณไมค์น่าจะทำงานค่ะทำซุย น่าจะแอบเล่นนะคะ มันแจกแล้วมันจะแจกอีกไหมอ่ะหรือเราต้องเปลี่ยนเกม ใครก็ได้ด่าผมที <laughs> ไอ้เต้าเฮีย มิสเตอร์โจอี้ไอ้เต้า ต้องส่งเลยเหรอครับเจ หมายถึงไอ้นี่หรือเปล่า หมายถึง แชร์ใช่ไหมแชร์ส่งเลยก็ได้ค่ะคุณธีรวัฒน์ค่ะ เดี๋ยวรางวัลประจำวันนะคะเจ๊จะ ประกาศหลังที่เจ๊ไลฟ์สดเสร็จนะทุกคนเพราะว่าวันนี้เจ๊รีบมานะคะ เปลี่ยนเนาะ